ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ ฝนเข้าตัวอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ตอนนี้เราได้ยินเสียงฟ้าร้องอยู่รอบๆด้านนอกนะครับ ตอนนี้ก็เห็นว่าฝนตกก็กำลังที่จะไหลเข้ามา ผ่าน แถวทางท่าอากาศยานขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงฟ้าร้องอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศ ด้านในตัวเมืองขอนแก่นนะครับ ว่าฝนตก มากน้อยขนาดไหนนะครับ นะครับตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ อยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ถนนมะริวันนะครับ ตกมาตั้งแต่ นู่นแหละครับบ้านทุ่ม นะครับ เส้นทางที่มาจาก อำเภอชุมแพนะครับ ถนนมะริวัน ตกไหลมาเรื่อยๆ เข้ามาในตัวเมืองผ่านทาง สนามบินขอนแก่นนะครับ และตอนนี้ก็ ตกอยู่ในบริเวณที่ก่อนที่จะถึง มหาลัยขอนแก่นนะครับ อันนี้จะเห็นว่าเมฆเต็มท้องฟ้าปกคลุมไปหมด แล้วก็มีฝนตก ตลอดเส้นทางนี้เลยนะครับ นี่ครับตรง มหาวิทยาลัย ขอนแก่นนะครับ ตรง ทางบึงสีฐานนี่นะครับ ตอนนี้ก็มีฝน ตกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เมฆ ปกคลุมเต็มท้องฟ้าเลยนะครับ ที่อยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น วันนี้เมฆก่อตัวเร็วนะครับ เสร็จแล้วก็ไหลเคลื่อนเข้ามา จากทางทิศตะวันตกนะครับ ผ่านตัวเมืองขอนแก่น เข้าไปทางตะวันออกนะครับ นี่ครับตรง ทาง บึง สีฐานนะครับ เส้นทางนี้นะครับก็มีโอ้นี่เห็นน้ำไหมครับที่ไหลลงมา โอ้น้ำเยอะเหมือนกันนะครับ แสดงว่าอยู่ ตรงบริเวณแถวแถวโรงพยาบาลกรุงเทพนี้ก็ตกหนักเหมือนกันนะครับ ดูน้ำนะครับ นี่น้ำที่ไหลมาจากด้านบนนั้น โอ้โห ตรงนี้ไหลมาแรงมากเลยนะครับ ดูน้ำที่ไหลมานะครับ นี่ครับน้ำ โอ้โหโอ้ยเส้นนี้ น้ำขังนะครับท่านผู้ชม โอ้โหตรงนี้น้ำเยอะเลยดูถนน ถนนเส้นนู้นนะครับดูน้ำประมาณครึ่งล้อเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับน้ำครึ่งล้อเลยนะครับโอ้โห แสดงว่าเส้น บริเวณนี้อู้ย นี่ครับด้านโน้นนี่น้ำไหลลงมาที่จะไป เข้าไปในมหาลัยขอนแก่นนะครับ โอ้นี่ครับน้ำเยอะจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้ที่ ฝนก็ยังตกอยู่นะครับตอนนี้ รถก็เคลื่อนตัวกันอย่างช้าๆเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับที่ถนนฝั่งตรงข้ามนั้นนะครับ โอ้น้ำท่วมเยอะเหมือนกันนะครับผมว่า เกือบจะถึงครึ่งล้อรถยนต์เลยนะครับ โอ้ด้านในนี่ฝนตกแรงจริงๆเลยนะครับ จะเห็นว่าปริมาณน้ำที่อยู่บนถนนนี้ อันนี้ท่วมจนถึงฟุตบาทเลยนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมครับถนนเส้นนี้นี่น้ำ ท่วมถนนเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ฝนก็ยังตกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เส้นนี้นะครับที่มาจาก เส้นที่จะจาก มหาลัยขอนแก่นนะครับจะตัดไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ ถนนเส้นนี้ด้านหน้านั้น น้ำท่วมนะครับ ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องก็ไหลลงมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ ตอนนี้ร้านค้า ที่อยู่ในมหาลัยขอนแก่นก็ รอที่จะเปิดวันนี้ก็ฝนตกมาก็คงรอสักพักหนึ่งนะครับ นี่ครับน้ำที่ไหลลงมานะครับนี่ไหลน้ำไหลมาจากฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับไหลจากที่สูงมาจากฝั่งโน้นนะครับไหลลงมานี่โอ้โห เยอะจริงๆเลยนะครับมวลน้ำ นี่ครับ นี่ครับน้ำที่ไหลลง มานะครับที่ฝนตกผ่านตัวเมืองขอนแก่นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตกแรงแล้วก็เร็วนะครับแล้วก็ไหลผ่านไปแล้วท่านผู้ชมจะเห็นว่าบนท้องฟ้านั้นก็เห็น เริ่มมีเมฆบางๆเสร็จแล้วก็มองเห็นท้องฟ้าสีครามอยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังมีฝนตกปล่อยๆลงมาเล็กน้อยนะครับ ที่ตก แล้วก็ไหลผ่านตัวเมืองขอนแก่นไปนะครับแต่ว่า น้ำนะครับปริมาณน้ำที่ไหลลงมานี่ครับ โอ้โหเยอะเยอะเลยนะครับที่ไหลลงมา น้ำตรงนี้ท่วมผมว่าเกือบจะถึงครึ่งล้อนะครับ โอ้เยอะจริงๆที่ไหลลงมาจากท่อไหลออกมาจากท่อนะครับเส้นทางนี้ นี่ครับเยอะเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามนั้น ไม่มีน้ำนะครับจะมีอยู่ฝั่งเดียวนี้นะครับ ที่เราเห็น น้ำท่วมถนนแต่ว่ารถก็สามารถที่จะเดินทาง ผ่านไปได้นะครับ อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมครับน้ำ ที่ฝนตกลงมาที่เมืองขอนแก่นนะครับแล้วก็ น้ำไหลลงมาจากที่สูงลง มาที่ต่ำนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ถนนอีกฝั่งหนึ่งนี่น้ำท่วมเต็มถนนเลยนะครับนี่ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะครับ ครับด้านหน้าที่อยู่ด้าน ซ้ายมือนั้นนะครับเป็น โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ เส้นนี้ โอ้ มันตกแป๊บ ไม่นานนะครับแต่ว่าอันไหลมา รวมกันอยู่ที่เดียวกันนี่โหเยอะจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ตอนนี้ฝนก็ตก เล็กน้อยนะครับไปปล่อย โอ้ตรงนี้เป็นลูกคลื่นเลยครับนี่ ไหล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 เป็นลูกคลื่นเลยครับ ด้านซ้ายนี่มองไม่เห็นฟุตบาทแล้วนะครับ ท่วมฟุตบาทเลย แต่ว่าถ้าอยู่ทางด้านขวานั้น ไม่ได้ล้นฟุตบาทออกไปนะครับ ครับส่วนใน ตัวเมืองขอนแก่นนะครับที่ ผ่านจากบขส.ไปนะครับ ก็ยังมีฝนตกอยู่นะครับเมฆก็ยังปกคลุม อยู่เต็มท้องฟ้าเลยนะครับตอนนี้ นี่ครับเมฆยังคลุมอยู่นะครับ ตรงสามเหลี่ยมนี้ก็ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ ครับนี่ครับดูน้ำที่ ไหลลงมานะครับ ก็จะไหล ลงมาจากที่สูงลงไปที่ต่ำนะครับ และเราจะเห็นว่าไม่นานนะครับ ตอนนี้ ฝนที่ตกลงมานะครับ ก็น้ำก็ลดลงก็ไหลลงไปแล้วนะครับนะครับเหลืออยู่นิดเดียวเองนะครับ น้ำที่ท่วมเมื่อกี้นี้นะครับสักครู่นี้ ตอนนี้น้ำก็ไหล ลงไปเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้ก็เข้าสู่ปกติแล้วนะครับ ฝนก็หยุดตกแล้วท้องฟ้าก็ หลังจากที่ฝนตกนะครับมันก็เห็นท้องฟ้าสีครามที่สวยงามอีกแบบหนึ่งขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับและเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ